ผิดคาด แพนเค้กและหมวดหมีขึ้นรถเที่ยววันหยุด สวีตสู้โควิด หวานไม่ขาดสายจริงๆครับสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจ จามิกรณ์ และสารวัตรหมีพันตำรวจตรีศักดิ์สุนทร เปรมานนท์ ที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานครับจนวันนี้ขึ้นปีที่ 10 แล้ว ความรักของทั้งคู่นั้นครับยังคงหวานฉ่ำเย็นเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะเจอวิกฤตโควิด -19 เข้ามากั้นระยะห่างกันช่วงหนึ่งแต่ทั้งคู่นั้นก็คงยังจับมือมัดใจกันไว้อย่างเหนียวแน่น ล่าสุดนั้นนางเอกสาวอย่างแพนเค้กนั้นครับลงรูปคู่หมวดหมีลงในอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง หลังจากที่ไม่มีรูปคู่กันมาสักระยะหนึ่งซึ่งก็คือช่วงโควิด -19 นี้ครับเป็นรูปที่ทั้งสองคนนั่งรถด้วยกัน โดยมีเจ้าสุนัขตัวโปรดของแพนเค้กกั้นกลาง นับว่าเป็นวันหยุดที่แสนสุขสันต์เลยทีเดียว และก็เป็นภาพน่ารักน่ารักที่ออกมาให้แฟนๆนะครับได้ชื่นชมพอหอมปากหอมคอ ได้หายคิดถึงกันบ้างชั่วครู่ชั่วคราวจ้า พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆของสาวแพนเค้กครับว่าได้ขึ้นรถชอบเขาแหละ แฮชแท็กแพนแพนฮัสกี้แฟมิลี่ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคู่หวานที่น่ารักเอามากๆสำหรับสาวแพนเค้กและสารวัตรหมีครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ